สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุทุกคนเบิดสุหม่องสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง พี่น้อง เมื่อคืนนี่หลังจากที่ฝนตกหนักพี่น้อง เหอ เออ ฝนตกหนักพี่น้อง แม่น้องเดือนนั่นเมื่อกินวันเกิดหลานเมื่อคืนนี่ วันเกิดน้องแคนดี้แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่ง เพราะว่าฟ้าฮ้องฝนตก ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ฝนตกหนักแม่แม่น้องเดือนก็เลยออกมาบ่ได้เพราะว่าอุ้มน้องมาดาเข้าไปนำบ่อยากพาน้องมาดาตากฝนอย่าเป็นไข้เนาะ ก็เลยนอนบ้านนำเฒ่าแม่ ตื่นเช้ามาสิออกมานาพี่น้องคือเป็นจั่งซี้ สะพานน้อยเฮาพี่น้อง สะพานไม้ไผ่ ไม้เต็มอาญะพี่น้อง มันสิไปแล้วค่ะพี่น้อง น้องแม่น้องเดือนจนขวมบ่ได้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันกลายขึ้นมา ถ้าถ้าให้พ่อน้องเดือนมาเอาไม้ออกแล้ว พ่อน้องเดือนนอนนา พ่อน้องพ่อน้องเดือนนอนนาคนเดียว ฮ้องไปถามเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นว่ายังช่วยข้าว ถ้าช่วยข้าวก่อนจักคราวเพิ่นว่า พ่อน้องเดือนลงมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่ป้าลุงวัดสมุงสุบอดเด้อ ก็โผดโพดพี่น้องเอ้ยไม่
โพดโพไม้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นโพดโพหมักโม่หมักแตงได้คะแนน
บ่ไปมือนี่สิไปมือใดอันนี้พี่น้องเอ้ย
ครัวเฮา หลังจากที่ฝนตกพี่น้องเอ้ยแต่ละคืน ตื่นเช้ามาพ่อน้องเดือนต้องมาจัดการ
สิได้เอาออกแล้วนี่กับพี่น้องเอ้ยพระจันกา ก่อนมันหายากนะ นี่กับพอดี ตอนช่วงเห็ดน่ะมันไหลมันน้ำหนัก
ขอนไม้ไหลมานำน้ำพ่อน้องเดือนก็เลยจับเฮ็ดครัวพี่น้องเอ้ย
มันสิปล่อยมันไปกะ มันบ่มีค้อนยาวนะนี่มันบ่มาดุเด้อพี่น้อง ต้องได้คอยเอาออกแล้วนี่แหละ
เพิ่นว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ <laughs> เฮิงๆสิมาเทื่อหนึ่งอาจารย์ค้อนยาวๆ แต่ว่า เมื่อเราเสร็จครัวมาส่องพอดีเห็นค้อนอยู่วางหลุมน้อยหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
อู้
พ่อน้องเดือนก็ลงไปสู้ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นครัว ครัวหน่อย พอได้ พอได้ข้ามน้ำ ข้ามออกนาเข้าบ้านลบไปลบมาเนาะ พอได้มีหม้องข้าม เพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดครัวน้อยนี่ก็ ทางข้ามก็ไกลเนาะเฮ้ย
อืมแม่น ไกลแล้วก็
แล้วก็บ่
ไกลนะ
บ่สะดวกหั้นนะพี่น้อง หลายอันหลายแนวเนาะเพราะว่าควรเป็นดินของเขา เป็นดินของคนอื่นเนาะ บ่อนอันบ่อน บ่อนขวมนะ
อึ๊บอืม
บ่อนเป็นครัวน้อยๆนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮาขามหัวใหญ่ไปนี่
พี่ลึกว่าไม่พี่น้องเอ้ย
ขามหัวใหญ่ไปเพื่อสิได้ขามมาหน้าแม่น้องเดือนก็ต้องขวมขวขวมหัวน้อยอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าถ้าไปทางครัวใหญ่ ถ้ามาทางนี้นั้น
อือฮึ
เฮ็ดอันครัวน้อยขวมลัดเลย ปาดไม้ลายปานนั้นติเฮ้ยไม้น้อยนะ
หลาย โหดหลาย
อืม พอน้องเดือนเหยียบครัวนะคะพี่น้อง
ขนาดไอ้น้อยทำนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ก็มันเห็นเป็นแผ่นอยู่ คือมือน่ะเห็นสิร้ายมือน่ะร้ายกว่านี้อีกครับบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อน่ะ
มื้อนี้นะบ่หลายปานใดบ่
แม่น
เพราะว่าน้ำมันซ้ำมื้อนั้นเนาะไม้มันก็บ่ค่อยหลายเนาะ
แม่นมันมานำเลยเด้
เออ ถ้าหากว่านี่ได้นี่ จุ่มตัวนี้อีกนี่เจ้าหน่อยก็ลงไปนี่
อืม
นี่
เพราะว่าอยากเอาขึ้นอยู่ไม้ไผ่นะเอาขึ้นบ่ได้มันเลิกว่าหั่น
ผู้ได้พันลง
ไม้ไผ่บ่เนาะหัวฮอดเด้
เออ มันไหลลงมาหาเจ้าของ
อืม
เออถึกแล้ว
ว้าวโอ้ย บ่อยากคิดมาหัวตอนน่ะ
บาปกรรมตามทันเจ้าค่ะ พลงเดือนเอาใหม่ออกต่อไปพี่น้อง
เฮ็ดบ่ได้เที่ยวพี่น้องเอ้ย
ผู้ เฮ็ดพอได้เที่ยวเองนี่แหละ
สะดวกสบายเนี่ยมีครัวหน่อย
ข้อยไปขวมขั้วใหญ่ก็ย่างโค้งไก่
ได้เฮ็ดแนวนี้คุปี แต่เก่าก็พอพันอยู่ก็เฮ็ดกับพอพันคุปี เฮ็ดครัว
แต่ก่อนนั้นพวนน่ะชาวสร้าง
อืม
พ่อน้องจันอยู่กับเพิ่นก็เฮ็ดกับพ่อน้องจันพ่อน้องเดือน แต่ว่าตอนนั้น
เวลาน้ำมาแล้วก็มันเทแล้วก็เฮ็ดใหม่
ตอนนั้นเสร็จเป็นใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น
เสร็จเป็นแป้นแป้นสามแผ่นพี่น้องก็สิย่างสะดวกแน่
แต่เก่านะ
แต่ปีนี้นั้น
มา
บ่ไหวเพิ่นว่าก็เลยเฮ็ดเป็นไม้ไต่ส่ำนี้
ปีนี้ได้คอนปีนี้นะ ก็เลยบ่อยากเสียคอนไปว่าซะ
เฮ็ดกับ
มันได้ที่
เฮ็ดกับน้าบ่าวขวัญนั่นแหละพี่น้อง พอน้องเดือนกินข้าวกับหยังเมื่อคืนนี่
กินไข่แต่ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ไข่แต่มีปิ้งไก่ไปชอบมึงในหัวมันเห็น
อืม
แล้วก็ใส่ปิ้งไก่
ใครเป็นสั่นน่ะหิว
อืม นอนหน้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่
ตึก ตะกี้พอน้องเดือนว่า อัน มีหยังก็เอาออกมาให้กินแหน่เด้อเพราะว่าแม่น้องเดือนเขาเมื่อวันเกิดหลานหั้นนะพี่น้อง
ฝนตก
แม่น้องเดือนก็ว่าสิเอาไว้เพิ่นอยู่ เสือกฝนตกพี่น้องแม่น้องเดือนออกมาบ่ได้ก็เลย สิโทรมาหาเพิ่นก็โทรบ่ได้
ไม้ตัวนี้คือสมาคัดควงแท้ สี่เกเดอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ ใหญ่เพราะ ใหญ่โตมโหฬาร เซ็ตบาดนี่อ่าพี่น้องเอ้ยซ้ำกระโตคนกลัวอีก จักมันมาแต่ไส ลำห้วยเนาะมันก็แน่นี่แหละ
เออลำหัวใหญ่เด้
อืม จักมาแต่ไสมามันมาขวางอยู่นี่ ซ้ำนี่ยังหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ยังไข่แน่ ปกตินั่น พุ่นและเขตมันน่ะ
อืม
ไม่นะ อันนี้มันมาได้เทื่อหนึ่งเด้
อืม
มัดไว้คักแน่พี่น้องค้อนนั่นตัวนี้นะ ใส่ไม้ดันใส่ไม้ใส่เชือกมัด
เราใส่เชือกบักเชือกมัดไว้อย่างดีเนาะ
แม่นเด็กค้อนใหญ่ก็
ค้อนที่มันอยู่อันตอที่มันอยู่น้ำห้วยหั่นแหละ ว้าใหญ่อะดีเฮ้ย
ใหญ่
กึ่งขึ้นไปไว้ติ
ใหญ่ นี่แต่มันสั่นทำไมมันทำไมมันใหญ่ทำไมมันยาวเนี่ยที่เอาขึ้นอยู่
ฉันก็เอาขึ้นไปเฮ็ดตั้ง
สู้ขึ้นอยู่
เฮ็ดตั้งบ่ได้บ่
ได้เห็นแล้ว
เอาขึ้นไปตั้งไว้ในหน้าเถียงหั้นนะ
อุ้ยอุ้ยไปเลยอึ๊บอืม น่าจะอยู่อยู่บ่
ยามมาแลยามมาแลงที่เฮาปลาลูกเฮาย่างดินำเดินเฮาก็นั่ง
เอาบ่เฮ้ย
เออ
ผักแป๊กกลม
บ่ทัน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> แม่งเดือนอยากได้ตังค์พี่น้อง เอาไว้เพิ่นก่อน กลมขักอยู่ตัวนี้
อืม
กิ่งขึ้นมา
ไปเจ้าก็ปาดออก เอาผ้าปูจักหน่อยนั่งไว้
อันนี้ยังน้อย แต่ละปีนั่นยาวประมาณห้าหกเมตรก็มีมันไหลมา
อืมแม่น
ไม่งาม เห็ดเสา เทียงก็ได้
ปีนี้บ่มีดอกปีนี้
อืม
บอกเขาหรอกอันเลื่อยไม้ตายนำห้วยเบิดเนาะ
แม่น อันนี้ก็ เป็นพื้นเป็นรั้วได้อยู่แต่ว่า ก็ยังพอมีลายอยู่เนาะพื้นรั้วเขาบ่เอาไว้ ฝาดเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย เมื่อยยังสิไปหว่านพุ้ยต่ออยู่ บ่มีเวลาเอามันขึ้นดอก
พอน้องเดือนพาออกออกพอน้องเดือนก็สิขึ้นไปอันหลอดน้ำหน้าบ้านพุยพี่น้องเอ้ยผู้เดียว เฮ็ดแนวใดแหละผู้ชายผู้เดียว พาเอาเฮ็ดเด้ย
ตัวนี้แปะได้ตัวนี้ โอ้เอาได้ตัวนี้แปะ
เออ
เอาไว้ใส่
เจ้าเห็นแล้วเจ้าเขาเขาเมื่อบ้านผู้เด้อ
เขาเขากินนะวะ
อือ
ไม่เดียวนึงนะ แต่กี่พอกินข้าวหรือบ่
เจ้าบ่ได้มาเขาติ
อืมคอย คอยได้ยินแม่ว่าว่าเรามาข้าวคอยเราบ่ได้มา ว่าเบิ่งผัดน้อยเดียวเลย
มึงดูพี่น้องความลืมของพ่อน้องเดือน
และตอนถ่ายช็อตหนึ่งก็เบิดพอ
ว้าดพี่น้อง มันเลิกบ่
ที่เหลือนี่พี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบไม้แบบ ตายดอกเล่นนี่นะ
ตายหมาอัด
อืมไม่ตายหมา
แต่ดอกมันก็หักแหละ
แบบมันตายแบบมันยังกิ่งก้านมันนะบ่เป็นไม้เขาตัด
อืม
เดี๋ยวมันลงมาเองมันแล้วมันมีกิ่งก้านมันหลาย บริถือผ้ามาซีนมาสอบเออ เจ็บพี่น้องเอ้ย ไม่ทับตีน
ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเดือนเดียวนะ ยากกว่าหมู่พุ่นน่ะ
เออรุดบ่ ว้าทุ
อืม
พ่อสุ อืม มือนะ เนี่ยนี่แหละมันดีดเขาเขาโต๊ะหนามือ
อืม
มันดันกับตัวนี้เลย
อืม
วิตับเขาหนา จังไปเลยคน อ๋อวิทย์แล้วพี่น้อง ลุดแล้วลุดแล้ว ไป ไปครับ
ลงไปเรื่อยๆ
ไปบานวิทย์แล้ว
นี่ได้ทางนี้เด้
โอ้ยังอันหนึ่งวะ
อืม
เออ น้ำ หายแล้ว
หูดน้ำ
อืม
พอลงเดือนยังกบอยู่ฝนตกขึ้นนี่
บ่นะ ห่างมาแค่นี้
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อเพื่อที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ ว่าผิดก็ขอกราบว่าพลาดก็ขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคน ภาพบ่สัตว์บ่คมก็ขอโทษขออภัย
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วพอกันคลิปหน้ากับสบายดี